วันเพ็ญเดือนสิบสองพี่นองเต็มตลิง่งสาดามาเป็นตับนะหนูเองนายังจำเรื่องของพวกหนูได้หรือเปล่าช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมเธอจำไม่ได้เลยว่าพวกเธอเป็นเพื่อนที่รักกันมากไม่เคยทิ้งกันแต่เป็นเพราะถนนเส้นนั้นถนนเส้นนั้นถนนเส้น ะวิ่งก้าวที่อื่นเขาไม่รับลุงอยากรับ,บเออ้ยไม่เอาหรอกเท่านี้นะต่อเพราะสาเหตุอะไรทำไมเพื่อนรักถึงกลายเป็นผีที่ตามอาฆาตนะ้าเกือบจะรู้อยู่แล้วเชียวแต่แล้วนี่ตกลองหกสี่มไม่เอาแล้วนะไอ้ัสไปแทงด้วกลายเป็นดูจังเลยนะถ้างั้นผมเอาหกสี่อย่างเก่าแล้วกันเออหกสี่ ไปถึงหครั้งแรกที่ตัวแม่หนังผีพบกับตัวพ่อนังตลกและหามารู้จบกับตลกตัวเทพสายเจริญุระระบทมุกน้ำผีน้องสยองขวัญน,นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าผีน้องสยองขวัญมันก็เลยออกมาหามาฉัน <c oughs> ไม่เคยรับมือกับอะไรอย่างนี้มาก่อนเนะีะ่เวลาแบบเข้าฉากร่วมกันกับโคตตีหรือว่ากับน้าคอมอย่างเงี้ยก็คือว่าต้องแบบจิกตัวเองต้องทําเป็นหูทนลมต้องไม่มองต้องขึ้น ต้องหาวิธีสารพัดมาแบบว่ารับมือกับเขาคือสองคนนี้รับมือยากกว่าผีมากๆอ่ะคือไม่รู้จะรับมือกับเขายัางไงจริงๆเพราะว่าไม่งั้นเลก็จะเผลอขำหลุดทุกฉากแล้วว่าจะต้องเทคใหม่แล้วพอเทคใหม่แทนที่ว่าสองคนนั้นจะเล่นเหมือนเดิมเราก็จะเจ้ชินเปลี่ยนมุกอีกแล้วคือไม่มีอะไรสกัดกั้นเขาได้ค่ะ <c oughs> <c oughs> ทีอาราบอยระบบทาลีจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้นะครับมันหนังตลกครับพี่ต่โคตรน่ากลัวเลยครับคอนเฟิร์มมาเขาหน่อยได้ไหมเธอตัวจริงจริงจริงเปิดตัวปิคโปได้แล้วไ้นี่นะทำคนชื่นระบบทะจวบพานโรงหลังก็เล่นหนังมามันเป็นแนวที่แปลกและแนวที่ไม่เคยได้เล่นเนี่ยคนตาบอดเจอพีเขาคิดได้ยังไงมันกวนมากๆทําไมดวงวิญญาณเหล่านั้นถึงไม่ยอมเลิกลาใช่ไหมบ้าคุณรู้ได้ไงอ่ะทังนี้ น้ะร้องใหญ่แล้วเอาไงดีอ่ะเฮ้ยพ่อพุดตะคุณทั้งทวงหาทุกอ่ะเดี๋ยวค่อยดูอย่าชัดดาวมาให้แย่งลิ้งกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ไอ้ไอ้ไอ้ของขึ้นแล้วดูกัดไอ้ไอไอตบทั้งนันเคยได้เป็นหนังอื่นๆที่เคยเล่นมาเป็นหนังดราม่าอะไรก็แบบโหเต็มที่ กันสะกดกันอารมณ์น้ำตาหยดอะไรกันอย่างนี้ไปเลยแต่นี่คือแบบระหว่างที่ที่คนที่เฉลยเรื่องก็คือนักคอมแล้วนักคอมอ่ะแล้วโดยมีกติคอยแบบจริงเหรอนะแบบว่าคือคอยแบบว่าคอยซักแล้วใส่ต้องร้องไห้อะคือสันนะนจะต้องร้องไห้ก็แบบว่าเฮ้ยได้นะ่ะเราเรามีสมาธิเดี๋ยวเราให้เราก็มีสมาธิพระกขาว่ายิ่งมีสมาธิก็ยิ่งได้ยินแล้วยิ่งได้ยินก็ยิ่งข่า ยาเราล้าถึงไม่เลือดลาใช่ไหมคุณรู้ได้ไงอ่ะคุณไม่โอมเหรอผมไม่มีองผมก็โดนเหมือนกันยังงงอยู่เลยเนี่ย แปลกของก็แปลกใช่ไหมดินแดนแก้วจะหายเงินหมดเลย แปลกนะอผมว่าแปลกลินเต็มแก้วหายหมดเลยความพิเศษของมันเรื่องนี้คือได้จับคู่กับสายแบบแรกเลยคือเราอยากร่วมงานกับนักแสดงท่านนี้มานานแล้วเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่มากด้วยความสามารถและประสบการณ์ฟิลือเต็มแก้วจริงๆบอกตรงคืออยากเล่นกับสายแล้วพอได้ได้เล่นมันเหมือนกับเราได้ทํางานกับคนที่เราอยากจะ ทำงานด้วยมันก็เลยมีมีแรงผลักดันสองเท่าที่แบบว่าเวลาเราทำงานกับเขาที่เราต้องทําให้เต็มที่เว้ยเธอแล้วเธอไม่ได้เธอเธออยู่ไหนเจอไหมเจ็บหมมาเดี๋ยวหมดนิดแล้วก็เ,เือ,อถือไฟถ้ตกนะรอออเครียดรอฟังดู ไ่พร้อมไมเดี๋ยวรอรอเราจะพร้อมได้ยังไงแล้วเขาจะติดสายต้อเปลือกันอยู่เลยอาเขียนได้ก่อนนะจะมาเคลทีหลังเอาไงที่คนเขาเยอะจังต่างกันเล่นหนังมานางเอกสุดยอดได้สัมผัสกันแล้วคือคุณเจริญปุระเนี่ยคุณสายเนี่ยเล่นหนังดีมากไม่บ่นสักคำซึ่งผิดกับเราโอ้สู้จริงๆรอ่ะ ในน้ำก็เล่นอะเขาไม่เคยที่บอกว่าพอแล้วไม่นะแล้วเล่นดีแต่ช่วงเราเล่นเขาก็หลุดหลุดแน่ๆเพราะเราเล่นเต็มที่โกก็เล่นหนักทุกคนเล่นหนักหมดเลยกลายแบบโดยโวแล้วมันสนุก,กมากๆอ่ะมายรไม้เดียวหมดโตดูไว้เป็นอุทาหรณ์ <ged> สนุกแลยไม่ค่อยอยากแทงหรอกแสบมือ <ged>